สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ 16 นาฬิกาหรือว่าตี 4นิดๆโดยประมาณวันชายเนี้ยพบกับเราสองคน
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลงกับแก้ม
ยุยค่ะ
ยุยนะครับวันนี้วันพุธนะครับวันพุธที่ 6 มีนาคม 2556 ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับรายการแหลงข่าวรอบเกาะทางไอเดียทีวีทีวีหมายเลข8นะครับน้องยุ้ยครับเชิญครับ
3/1 หมู่ 7 ตำบลห้วยน้ำขาว อำเภอคลองทอม จังหวัดกระบี่ พร้อมของกลางซึ่งประกอบด้วยโทรศัพท์มือถือ2เครื่อง เงินสด 4,000 บาทสร้อยคอเงินสร้อยคอทอง บัตร ATM และก็บัตรประจำตัวประชาชน
ครับ
รวมถึงกระเป๋าสตางค์ของผู้เสียหาย
ครับ
ค่ะ ซึ่งมา
ผู้เสียหายชื่อนางสาวเอ
อ่างสาวเอนี่เป็นนามสมมุติค่ะ
อันนี้ก็เป็นนามสมมุติ ครับคนนี้นะนายสุขสันต์ใช่ไหมฮะนายสุขสันต์หม้อนำรอน
สุขสันต์
คนนี้ครับ
มาสอบสวนภายหลังจับกุมได้ที่บ้านเลขที่ 32/8 ค่ะ หมู่ 5 ตำบลเกาะแก้ว
ครับ
อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต หลังจากสอบปากคำในเบื้องต้น เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งทองดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เกิดเหตุขึ้นเขตซอยนี้ถ้าจำไม่ผิดน้องยุ้ยซอย หวานนิดนึงหมู่7รัศดานี้วันก่อนก็เกิดเหตุแล้วเหมือนกัน
เกิดเหตุแต่ว่าเกี่ยวกับใบกระท่อมเรืออะไรสักอย่างนึงนะคะ
ครับนี่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ได้พูดคุยกันว่าของกลางทั้งหมดเป็นของผู้เสียหายจริงครั้งแรกนี่เขาจะพาไปข่มขืน
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
ในเนื้อ พาไปที่โรงแรมอีกแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในพื้นที่
ของสภ.ถุงทองค่ะ
ถุงทองก็คือเคกาทูตรงนี้นี่เอง
ค่ะ แต่ว่าโชคดีที่ผู้เสียหายเนี่ยจำรถเก๋งโตโยต้าได้
อ๋อใช้วิธีจำ
ก็เป็นชายค่ะใช้วิธีจำว่าเป็นรถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีขาวปายทะเบียนกกน9463ภูเก็ต
ครั้บ ครับ
หลังจากรับแจ้งพันตำรวจเอกธิติรัตน์อาสากิจ ผู้กำกับการสภ.ถุงทองก็ได้ประสานมายังพันตำรวจเอกเสริมพันธ์สิริคง ผู้กำกับการสภ.เมืองภูเก็ตเพื่อให้ช่วยติดตามจับกุม
ครับ
แล้ว
ผู้กับเมืองภูเก็ตคือพันตำรวจเอกเสริมพันธ์สิริคงก็ได้สั่งการให้พันตำรวจโทประวิตรเองชวนคนใส่เสื้อสีดำๆแต่เดียวนะครับสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนห้าข้าวติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีในที่สุดก็จับกุมได้
ค่ะ ค่ะ
สอบถามเบื้องต้นในสุขสันต์ก็ให้การว่าของกลางทั้งหมดเนี่ยเป็นของนางสาวเอจริง โดยคืนวันที่4ที่ผ่านมาได้รับนางสาวเอออกมาจากร้านคาราโอเกะ และก็พยายามมีเพศสัมพันธ์ด้วยครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่สำเร็จก็ได้มีการทำลายร่างกายผู้เสียหายก่อนจะพาออกจากโรงแรม ไปยังพื้นที่อีกแห่งหนึ่งโรงแรมในพื้นที่ทุ่งสงเฮ้
โรงแรมอีกแห่งนึงในสพ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเมื่อไม่สำเร็จแล้วพาไปแค่ที่โรงแรมอีกแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่ไม่ทราบว่าด้วยความสมยอมหรือว่ายังไงอันนี้ก็ต้องสืบ สอบถามกันอีกทีนึงนะคะ
ครับต้องติดตามกันต่อไป
ค่ะ
ในระหว่างแค่ขับรถไปเนี่ยนางสาวเอกพยายามบีบคอ
บีบคอต่อสู้
นายสุขสันต์นะนายสุขสันต์ก็ขับรถอยู่ก็ไม่รู้อีโตตอบได้หรือก็เลยกัดนิ้ว
ค่ะ กัดนิ้ว
กัดนิ้วก้อง
และด้วยความโมโหเมื่อถึงโรงแรมที่ซ่องก็เลย ชายเข้าทำร้ายร่างกายแล้วก็มัดมือข้องนางสาวเอนามสมมุตินะคะด้วยสายไฟแล้วก็มัดมือมัดเท้าแล้วก็หลักทรัพย์ทั้งหมดไปค่ะ
ครับ ครับบังคับให้โบะรหัสบัตร ATM แล้วหลังจากนั้นก็ไปรูดบัตร
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปส่งนักท่องเที่ยวเพราะเขาขับแท็กซี่
ค่ะ
ไปส่งนักท่องเที่ยวแค่สนามบินพอส่งเสร็จก็กลับมานอนบายใจเชิบแค่บ้านแค่เกาะแก้วแต่ว่าในที่สุดก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ดังกล่าว
ค่ะ ค่ะ
นะเรื่อง
ก็เป็นเรื่องที่อันตรายสำหรับผู้หญิงอีกเรื่องนึงนะคะสำหรับยุคปัจจุบันก็ต้องให้ความสำคัญกัน
ครับ ครับผม
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ถ้าเกี่ยวกันจริงจัง
ค่ะ
จับได้หมดนะ
ได้หมด